ไปกันที่พาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออก แปด จังหวัดนะคะ ได้ร่วมดำเนินโครงการยกระดับการค้าเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากภาคตะวันออกสู่สากลค่ะ เชื่อมโยงการค้าชายแดนและก็ อี อี ซี งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องอรพิมโรงแรมสีมาธานีจังหวัดนครราชสีมานายวินิตเฮ้าบุญนะคะ พาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเชื่อมโยงการค้าในระดับภูมิภาค ตะวันออกสู่อีสาน พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออก พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารภาคเอกชนเข้าร่วม โดยนายวินิตเฮ้าบุญ พาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรี เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออก แปด จังหวัด ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเชื่อมโยงการค้าในระดับภูมิภาค กิจกรรมหลักส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ สินค้า จี ไอ และสินค้านวัตกรรม ภายใต้โครงการยกระดับการค้าเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ภาคตะวันออกสู่สากล เชื่อมโยงการค้าชายแดนและ อี อี ซี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกนอกจากมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายของทรัพยากรทางด้านอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ ผลิตภัณฑ์อาหารทะเล ผลิตภัณฑ์สมุนไพร อาหารพื้นถิ่น สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ดังนั้นการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงการค้าในระดับภูมิภาคตะวันออกสู่อีสานในครั้งนี้ ก็เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะ เพื่อกระตุ้นยอดการจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการ รวมทั้งประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของภาคตะวันออก แปด จังหวัด ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายแก่ผู้ซื้อผู้บริโภค ผู้ส่งออกและก็เทรดเดอร์นะคะ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตเกษตรกร และก็เจ้าของแบรนด์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากการจัดงานครั้งนี้ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรี และพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออก ก็ได้ร่วมกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ คัดสรรผลิตภัณฑ์และสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้เลือกช็อปชิมกว่า สี่สิบแปด รายการด้วยกัน ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีของ แปด จังหวัดในภาคตะวันออกค่ะ ที่จะได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทางด้านการค้า กับจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดอื่นๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ รวมทั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วย ทั้งในรูปแบบของออฟไลน์และก็ออนไลน์ อันสอดคล้องสอดรับกับสถานการณ์ การส่งเสริมการตลาดยุคใหม่ค่ะ เพื่อที่จะได้เชื่อมโยงเครือข่ายการค้าระหว่างกัน เป็นการขยายตลาดและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ